หุ้นอินเดียครับ ห่างเสียงก็เฉียดฉิวครับ แต่สายลูดสายวิ่งไม่พลาดครับวันนี้ไม่พลาดสักหุ้นเลยสี่รอบ มาดูหุ้นแขกครับ วันนี้สูตรวิ่งก็อยากให้ ต่อเนื่องครับเด่นศูนย์ครับรองห้า มาดูสามตัวห้าสี่ศูนย์ครับ แล้วก็สามหนึ่งศูนย์ ใช้สูตรเดิมครับ ล่างหนึ่งศูนย์สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็สี่ห้าครับ คำนวณสูตรเดิมครับดูว่าหุ้นอินเดียจะมาไหม เพราะว่าสูตรถ้าวิ่งก็คงวิ่งทั้งวันนะครับ ไม่รู้จะพลาดที่ตรงไหน แต่วันนี้ก็ถือว่านี่เคอีก็แตกสามตัวครับ ใครที่เล่นหกกลับเรียบร้อยครับ สบายสบายวันนี้ สองตัว สามตัวแตกวิ่งบนล่างเรียบร้อยเข้าหมด แต่เสียดายหุ้นห่างสิง เสียดายมากเลยครับเก้ากับสี่ไปคนละทางเก้าขึ้นบนสี่ลงล่าง ขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ